กษณะข่าวลือซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์อะไรกับใคร ผมเองก็ยังแลเห็นว่านะครับเรื่องนี้ก็แฟร์กันดีนะครับสื่อมวลชนก็ทำหน้าที่ นะครับบุคลากรส่วนต่างๆทำหน้าที่ คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบก็มีหน้าที่ในการอธิบายความ นะครับผมไม่ได้มีหน้าที่ในการบอกประแทกจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้นะแต่อธิบายความว่า ไอ้เคสกรณีไมโครโฟนนะครับกรณีทีวีนะครับกรณีหลอดไฟนั้นก็ถือว่าแฟร์กันดี นะครับไม่มีการห้ามในการตรวจสอบนะครับต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่นะครับคนสงสัยนะครับมีสิทธิ์ยื่นหนังสือมีสิทธิ์ที่จะออกข่าวคนที่รับผิดชอบ นะครับก็ทำหน้าที่ในการอธิบาย นี่เป็นบรรยากาศบ้านเมืองที่ดีนะครับ คือไม่ได้หมายความว่า สิ่งที่เขาประชาชนมีความสงสัย นะครับแล้วห้ามพูดอันนี้จะเป็นปัญหาเพราะความสงสัยบางทีอาจจะเป็นความเข้าใจผิดก็ได้ ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ความสงสัยเนี่ยนะครับเมื่อสงสัยเข้ามาและก็มีการอธิบาย บางเรื่องก็จบในการอธิบายกันเลย คือถ้าเราได้เปิดมิติเนี่ยนะครับกันแบบนี้มีความเข้าใจและก็มีท่วงทำนองที่มีความสร้างสรรค์ระหว่างกันนั้นเนี่ยก็จะมีความสบายใจต่อกัน อย่างที่ผมได้เรียนไว้ตั้งแต่ต้นว่าระวังได้แต่อย่าระแวง เพราะระแวงนั้นเนี่ยนะครับต่างคนนะครับต่างใช้ชีวิตกันอย่างไม่มีความสุขทั้งที่ไม่ได้มีอะไรกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนกับท่านทั้งหลายเพื่อจะบอกว่า กรณีที่เกิดขึ้นกับปปช.กับสำนักงานอัยการสูงสุด ซึ่งเป็นหน่วยงานที่สำคัญของประเทศนั้นนะครับอีกฝ่ายถึงทำหน้าที่ในการตรวจสอบการทุจริตนะครับทุกองค์กรในประเทศไทย นะครับยกเว้นข้าราชการระดับ 48 ลงมาก็อยู่ที่ปปท.กับทนายความแผ่นดินคือสำนักงานอัยการสูงสุดก็ถือว่าเป็นองค์กรอิสระองค์กรหนึ่งนะครับที่องค์กรก็บริหารจัดการกันเอง ต่างฝ่ายนะครับต่างได้ใช้สิทธิเสรีภาพ TDI นะครับอยู่ในข้อสงสัยมากมาย ถ้าเขาไม่ออกมาแถลงเนี่ยนะครับพูดได้ง่ายว่าเอ๊ะเป็นเครื่องมืออะไรหรือเปล่าผลวิจัยนี่นะครับไปดำเนินคดีอะไรใครกันได้แต่เขาก็แฟร์ดีในกรณีนี้นี่ว่ากันว่าผลวิจัยรายงานนี้ที่ถูกหยิบยกเข้ามานะไม่ได้เกี่ยวข้องและก็ไปจะชี้ความผิดก็ไม่ได้เห็นไหมครับว่าถ้าให้โอกาสแต่ละฝ่าย นะครับได้ทำหน้าที่กันอย่างนี้เนี่ยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็ไม่มีอะไรนะครับต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่กันไปนะครับ ผมฟังประธานปปช.พูดเมื่อวานนี้นะครับดูข่าวเช้า เขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของการทุจริตแต่เป็นเรื่องการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเอาเขาขยับเข้ามา หรือแม้แต่กระทั่งว่านะครับต่อไปก็ต้องมีการอธิบายเหมือนกันว่าการเก็บรักษาข้าวในโกดัง ถ้าข้าวเสียหายเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะโดยกรณีใดๆก็ตามความรับผิดชอบ นะครับจะอยู่ที่ใคร เช่นความรับผิดชอบอยู่ที่คนทำสัญญานะครับพูดได้ง่ายว่าเป็นผู้ รับนะครับในการดูแลข้าวหายเขาก็ต้องรับผิดชอบต้องชดใช้ต้องอะไรพวกนี้ผมว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับก็ต้องนำความมาออกมานะครับไม่ว่าข้าวหายข้าวเสียข้าวอะไรก็แล้วแต่ความรับผิดชอบอยู่ของใครตรงไหนอย่างไร ผมเชื่อว่าหน่วยงานรัฐนั้นนะครับเขาได้ทำรายละเอียดกันไว้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าข้าวหายเนี่ยนะครับคนดูแลเนี่ยนะครับซึ่งพูดง่ายๆว่ารัฐต้องจ้างเขาดูแลนั้นเขาต้องชดเชยชดใช้กันอย่างไร ผมว่าทั้งหมดนั้นนะครับถ้าเรามุ่งที่จะแสวงหาความจริง และแสวงหาความยุติธรรมและนะครับแสวงหาทางออกผมว่าบ้านเมืองเราจะเป็นบ้านเมืองที่มีความน่าอยู่ นะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีความสุจริตใจระหว่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าสำนักงานอัยการสูงสุดเขาก็ไม่ต้องการเป็นจำเลยสังคม และขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ แต่ละฝ่ายเนี่ยนะครับก็ต้องใช้ความเป็นมืออาชีพระหว่างกัน มันเหนือกว่าอารมณ์ นะครับมันไม่ใช่ว่าจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้ ไอ้นี่ไม่มีความเป็นมืออาชีพระหว่างกัน ในส่วนที่พวกเราเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นคนนอกนั่งดูนั้น เราก็ได้อธิบายความว่าเห็นไหมครับว่า ข้อนะครับ อธิบายแต่ละฝ่ายนั้น พูดง่ายๆว่าจะมีความกระจ่างกันตามลำดับ นี่นะครับกรณีเรื่องTDRI นั้น นะครับ คนก็เอาคลายแล้ว นะครับเพราะคนทำออกมาอธิบายเองว่าไม่เกี่ยวข้องมาชี้มูลความผิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคณะกรรมการร่วม ทั้งสำนักงานอัยการสูงสุดและคณะกรรมการปปชนั้น ต้องทำงานร่วมกัน นะครับแต่อย่าได้มีอารมณ์ความรู้สึกว่า ถ้าอัยการไม่สั่งฟ้องต้องฟ้องเอง คือถ้าตั้งธงไว้ล่วงหน้าเนี่ยนะครับแสดงว่าประชุมกรรมการร่วมมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับก็จะมีความรู้สึกในแง่อคติระหว่างกัน แต่ถ้าบอกว่านะครับ ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับได้นำข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ นะครับอย่างครบถ้วน ไม่ตั้งธงตั้งความรู้สึกไว้ล่วงหน้า นั่นจะเป็นทางออกที่แท้จริง และขณะเดียวกันนั้น ผู้ถูกกล่าวหาอย่างอดีตนายกยิ่งลักษณ์ เขาต้องมีสิทธิ์ต่อสู้ทุกคดี ต่อสู้คดีนะครับอย่างเต็มที่คือเมื่อนะครับคนที่ทำหน้าที่ในการกล่าวหา นะครับกล่าวหานะครับผู้ถูกกล่าวหา ผู้ถูกกล่าวหาก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้คดีนะครับอย่างเต็มรูปแบบ นะครับอย่าได้พูดได้ว่าไอ้นู่นก็ตัดไอ้นี่ก็ตัดยิ่งสร้างความนะครับคลางแคลงใจให้เกิดขึ้น ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับถ้ายุติธรรมเสียอย่าง ไม่มีความอคติเสียอย่างไม่มีธงเสียอย่างนะครับบ้านเมืองก็จะดีขึ้นที่เราพูดนะครับว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาของสังคมนั้น นั่นคือเรื่องสองมาตรฐานเรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องไม่มีความยุติธรรม เรื่องสีนั้นเป็นสิ่งสมมุติระหว่างกัน แต่แก่นแท้แก่นหลักในหัวใจ นะครับนั่นคือความเหลื่อมล้ำความไม่ยุติธรรม และเมื่อทุกคนมันแลเห็นเนี่ยนะครับความยุติธรรมนะครับ มันมาตั้งแต่ในบ้านมาหมู่บ้านมาตำบลมาอำเภอมาจังหวัด มาภาคมาประเทศ นะครับความอยุติธรรมความเหลื่อมล้ำนะครับสองมาตรฐานนั้นเมื่อใครแลเห็นเนี่ยนะครับ สันดานของความเป็นคนไทยนั้นคือการรักความยุติธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการจะสร้างความสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในชาติบ้านเมืองนี้นะครับไม่ใช่บอกว่า เอาเลิกเลิกเลิกไม่มีสีแล้วต่อไป นะครับทุกคนพูดได้ครับ แต่ว่าไอ้นั่นมันเป็นเปลือก สีเนี่ยมันเป็นเปลือกสีเนี่ยเป็นสิ่งสมมุติระหว่างกัน แต่แก่นที่แท้จริงและเป็นที่สิ่งที่ทำแล้วสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้อง และยั่งยืน และตลอดไปนั่นคือการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำความอยุติธรรม และเรื่องสองมาตรฐาน ถ้าไปตอกย้ำเรื่องนี้เนี่ยนะครับความแตกแยก นะครับไม่มีวันที่จะหมดไปนะครับนี่ผมก็เสนอทางออกอย่างตรงไปตรงมาว่า นะครับในฐานะผมก็เป็นเป้าหมายนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบต้องฟังกันทุกถ้อยคำนั้น ถ้าเราคิดจะหาทางออกร่วมกันและก็แฟร์ระหว่างกันนี่ไงครับนี่คือทางออกอย่างแท้จริง และผมเองก็ไปนำเสนอนะครับในวงที่เขาเตรียมการ นะครับเรื่องการปฏิรูปที่เขาชวนไปเนี่ยครับในวงที่ไม่เป็นทางการและก็ได้อธิบายความร่วมกับบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่เราก็พูดอย่างตรงไปตรงมา ก็ถามตั้งแต่ต้นว่าพูดได้ทุกอย่างหรือเปล่าถ้าพูดได้ทุกอย่างก็ได้อธิบายถึงแก่นแท้ นะครับของบ้านเมืองที่เหตุมันเป็นอะไร และทางแก้คืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้แก้ไขปัญหาที่เปลือกจงแก้ไขปัญหาที่แก่น นะครับและเราก็พูดคุยเดินหน้ากันไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะต้องมาระแวงสงสัยอะไรกันเลยเราต่างฝ่ายเนี่ยนะครับต่างนำเสนอหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับชาติบ้านเมืองเราต่างหากเดี๋ยวพบกันต่อในช่วงที่สอง นะครับระหว่างนี้ก็ นะครับก็เชิญชวนท่านทั้งหลายนะครับเราคงจะได้มีกิจกรรมเล็กๆนะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับซึ่งนะครับเป็นภาระหน้าที่หลักนะครับของทางรัฐบาล แต่ในฐานะประชาชนคนไทยนั้น ทุกภาคส่วนนะครับเราสามารถที่จะช่วยเหลือในยามนี้อย่างไรกันได้บ้างนะครับซึ่งความหนักหนานั้นคงจะเทียบกับปี 2554 ไม่ได้นะครับแต่ว่ามีพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนกันอยู่นะครับก็ร่วมกันใครถนัดอะไรนะครับแล้วก็วันไหนที่เรามีความพร้อมนะครับได้ของปริมาณมากพอเราคงได้เดินทางไปช่วยณจุดใดจุดหนึ่งนะครับก็คงที่จะได้มีการนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต่างฝ่ายเนี่ยนะครับพูดได้ง่ายว่า ความเป็นคนไทยนั้นนะครับในเวลาอย่างนี้ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยนะครับเราก็รู้วันเวลาหรือฤดูกันพอสมควรซึ่งยังเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับตลอดมานะครับนั่นคือเรื่องปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งและก็ภัยหนาว ความจริงปริมาณน้ำในปีนี้นั้นเนี่ยนะครับก็ฟังผู้ทางรับผิดชอบนะครับที่ดูแลเรื่องปริมาณน้ำที่อยู่ในเขื่อนนั้น ก็มีความเป็นห่วงว่าจะเกิดผลกระทบต่อไปนั่นคือเรื่องภัยแล้งเพราะจำนวนน้ำที่อยู่เหนือเขื่อนนั้นยังมีปริมาณที่น้อยอยู่ นะครับแต่ทั้งหมดนั้นณสถานการณ์ปัจจุบันแต่ธรรมชาติอาจจะเอาแน่เอานอนกันไม่ได้นะครับแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ หลังจากภัยแล้งเสร็จภัยหนาวนี่คือปัญหานะครับเป็นวงเวียนเป็นวงจรของประเทศนะครับไม่ว่านะครับอุทกภัย และจนกระทั่งนะครับมาเจอหนาวนะครับมาเจอแล้ง ทั้งหมดนั้นเป็นภาระหน้าที่นะครับของความเป็นรัฐและขณะเดียวกันนั้นของฝ่ายประชาชนก็ต้องมีการเตรียมตัวเตรียมการกันอย่างเช่นเดียวกัน ผมก็เชื่อว่านะครับการแก้ไขปัญหาในแต่ละอย่างนั้น นะครับจะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีนะครับในหลากหลายเรื่องราวในพื้นที่นะครับที่ต้องเตรียมการถ้าเกิดภัยแล้งพื้นที่ไหนบ้างนะครับก็ต้องคิดออกแบบขณะนี้เช่นเดียวกันว่าจะได้มีการหาทางออกกันอย่างไรนะครับเพราะว่าเวลาเผชิญกันแล้วนะครับจะได้แก้ไขปัญหากันได้อย่าง นะครับได้อย่างทันทีเพราะขณะที่ชุลมุนกับเรื่องน้ำท่วมนั้นนะครับผมว่าชุดที่เตรียมการเรื่องภัยแล้งก็ต้องคิดต่อเตรียมการเรื่องภัยหนาวก็คิดต่อ ผมเองนี่นะครับ ตอนเป็นครูดอยก็มีความเข้าใจตอนแรกว่าเอ๊ะทำไมตอนภัยหนาวเนี่ยนะ ทำไมคนต้องไปบริจาคผ้าห่มและผ้าห่มเมื่อปีที่แล้วมันไปไหน พอไปอยู่กับความหนาวจริงนั้นเพิ่งถึงบางอ้อเลย นะครับ ตอนเป็นครูดอยช่วงแรกไปนอนอยู่ในถ้ำบ้างอยู่ในต่อมาก็ขยับมาอยู่กระต๊อบเนี่ยนะครับอยู่ในถ้ำอยู่หลายเดือนเหมือนกัน ผ้าห่มเนี่ยครับเวลาเขาบอกเลยบริจาคชนิดที่เรียกว่านะครับผ้าห่มที่ สีดำๆเรียกว่าผ้าผวยเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ผ้าผืนเดียวเนี่ยนะครับ คลุมโปร่งเสร็จโผล่เฉพาะจมูกเนี่ยนะครับแล้วก็จะสามารถกันความหนาวได้จะต้องซ้อนกันซ้อนกันเนี่ยนะครับ อยู่ที่ความหนาวนะครับอยู่ที่ว่าถ้ามีผ้าห่มหรือเปล่า สองผืนก็ไม่อยู่ถ้าเวลาซ้อนกันสามก็ทีก็ยังไม่อยู่บางทีถึง 4-5 ผืนเลยการซ้อนผ้าห่มในช่วงฤดูหนาวเพราะมันหนาวถึงกระดูกนะครับกับความหนาวในพื้นที่ที่ประสบเหตุจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักคิดว่าเอ๊ะปีที่แล้วมีผ้าห่มแล้วล่ะ นะครับข้อเท็จจริงก็คือว่าปริมาณนี่นะครับมันก็ไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นก็เพิ่มเติมกันนะครับตามพื้นที่ที่มีความเดือดร้อนนะครับและก็ให้คือในอดีตเนี่ยนะครับผ้าห่มนะครับก็ไปวัดคนจากไซส์เล็กนะครับคือถ้าคนพูดได้ความสูงไม่มากนะครับก็ห่มได้พอสูงมากเนี่ยนะครับมีสถานะเป็นผ้าขาวม้าเลย เพราะฉะนั้นผ้าห่มนะครับผ้าห่มต่อไปนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นมาตรฐานและผมก็เชื่อว่านะครับ ถ้าวางแผนเตรียมการเนี่ยนะครับน้ำท่วมภัยแล้งนะครับภัยหนาวนะครับนี่เพิ่มภัยแผ่นดินไหวเข้ามา คือทั้งหมดถ้าได้มีการเตรียมการกันไว้ล่วงหน้าเนี่ยครับเอานี่กันอย่างไรนี่กันอย่างไร อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะแค่เงินช่วยเนี่ยครับในอดีตนะครับเรื่องปัจจุบันพวกเขายังไม่บริหารดี เวลาน้ำท่วมเนี่ยครับเงินของหน่วยงานรัฐจะไปช่วยได้ก็คือกว่าจะได้ชาวบ้านจะได้ตังค์เนี่ยไปได้ตอนภัยแล้งแล้ว และงบช่วยภัยแล้งได้ที่ตอนน้ำท่วมแล้ว เห็นไหมครับไอ้ความเท่าทันความรวดเร็วแบบเนี้ย นะครับผมเชื่อว่าคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเขาต้องการได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนะครับแต่ว่ากระบวนการในอดีตมันมีหลากหลายเรื่องราวเนี่ยนะครับว่าจะไปถึงมือชาวบ้านมันก็ไม่ทันการกับความเดือดร้อนนะครับความนะครับอาหารนี่นะครับมันจะพอดีกับความหิว เอาอาหารไปให้คนกำลังอิ่มไม่มีความรู้สึกเท่ากับไปให้คนที่กำลังหิวนั่นคือในขณะที่เขามีความเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่เป็นว่าเป็นสิ่งที่เราได้เจอนะครับเป็นปกตินะครับไม่อยากจะใช้คำว่าซ้ำซากแต่ว่ามันเป็นปกติแต่ว่าหลากหลายเรื่องราวนั้นก็ต้องมีการคิดอ่านและเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืนนะครับมากกว่าที่จะมานั่งวิพากษ์วิจารณ์กันว่า นะครับไอ้นู่นก็ทำไม่ได้ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ไอ้นั่นทำพังไอ้นี่ทำพังนะครับไอ้แล้วไอ้ที่ทำไม่พังจะทำยังไงกันนั้น ก็ต้องช่วยมาช่วยคิดอ่านนะครับแล้วก็พูดได้ง่ายว่า คนไทยเนี่ยครับจะรู้เรื่องปัญหาของประเทศไทยได้ดีที่สุด นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยแล้งนะครับเรื่องน้ำท่วมนะครับหรือว่าเรื่องภัยหนาวก็ตาม ผมเชื่อว่าหลักคิดเนี่ยนะครับของคนไทยนั้น ไม่ว่าจะในส่วนภาคประชาชนเองส่วนรัฐนักวิชาการ NGO นะครับคิดกันได้ครบถ้วนกันทั้งนั้นนะแต่เพียงแต่ว่าเราไม่เคยได้รับการแก้ไขปัญหานะครับกันอย่างตรงจุดและมีความยั่งยืนอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าความที่บ้านเมืองเรานั้นเราไม่มีเสถียรภาพทางการเมืองนะครับเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆนะครับกัมพูชานะครับประเทศลาวเวียดนามแม้กระทั่งพม่ามาเลเซียรอบข้างเรานั้นเนี่ยนะครับพูดได้ง่ายว่าเขาจากบ้านเมืองที่เขามีปัญหามาก่อนเรา นะครับ